So all these things were uh, were inconvenient truth once as well. Like four years ago, nobody would be discussing about it.
Crisis. Our ability to live is what is at stake.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมเปิดรายการนะครับด้วย การให้สัมภาษณ์นะครับของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ก็ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี นะครับไว้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คุยเฟื่องเรื่องภาษาวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ฟังนะครับ ทั้งรายการนะครับ ก็มาสะดุดอยู่ที่ คำคำหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณพิธาพูดหลายครั้งทีเดียวนะครับ นั่นก็คือคำว่า an inconvenient truth นะครับ ก็เลยทำให้อยากจะมา เล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่เคยเป็นภาพยนตร์สารคดีนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียง อย่างมากเลยนะครับ เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็เป็น ภาพยนตร์นะครับที่ได้ ทำเงินนะครับ ทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะครับ แล้วก็ ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆนะครับ เชื่อมโยงนะครับ กับสิ่งที่ผมได้ยินนะครับ Inconvenient Truth ที่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ ในรายการของ บี บี ซี เมื่อวานนะครับ ก็คงจะเรียนนะครับว่าเป็น ธีมของคุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนะครับ กับประเด็นเรื่องของความคิดเห็นนะครับ ก็เพียงแต่อยากจะหยิบยกนะครับคำคำนี้ขึ้นมานะครับ เอ่อเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า An Inconvenient Truth นะครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์มาแปลนะครับ เป็น ภาษาไทยนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ว่าเป็นเรื่องจริง ช็อกโลกนะครับ นี่ก็คือเรื่องของการแปลชื่อภาพยนตร์ให้น่าติดตามนะครับ แต่ไม่ได้เป็นการแปลที่ตรงกับภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเรามาดู Inconvenient Truth นะครับ คำว่าเรื่องจริงนะครับ ก็แปลมาจาก truth นะครับ ซึ่งอาจจะมีความหมายลึกไปกว่าเรื่องจริงธรรมดานะครับ บางทีเราก็ใช้คำว่า truth เนี่ยว่าเป็น สัจธรรมนะครับ หรือเป็นเรื่องที่มีความจริงแท้นะครับ ก็แล้วแต่บริบทนะครับ แต่คำว่าช็อกโลกนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับ กับ inconvenient นะฮะ ซึ่งถ้ามาดูนะครับ ความหมายง่ายๆเลยก็คือ convenient นะครับ convenience store นะครับ ก็คือร้านสะดวก สะดวกซื้อนะครับ inconvenient นะครับ ใส่ prefix เข้าไปก็คือไม่สะดวกนะครับ ถามว่าแล้วมันมาเกี่ยวอะไรนะครับกับ ภาพยนตร์นะครับเรื่องนี้นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็น documentary นะครับ เป็นภาพยนตร์สารคดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ global warming หรือภาวะ โลกร้อนนะครับ ซึ่ง เป็นภาพยนตร์นะครับสารคดีที่ดำเนินการนำ เสนอโดยนายอัลกอร์ซึ่งเป็นอดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ แล้วก็เป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ข้อมูลนะครับจากวิกิพีเดียนะครับ ที่พูดถึง ภาพยนตร์นะครับเรื่อง An Inconvenient Truth นะครับ เนื้อหานะครับก็จะมุ่งเน้นไปยังอัลกอร์ผู้เดินทางรวบรวมข้อมูลที่โลกได้รับ ผลกระทบจากวิกฤต สิ่งแวดล้อม อัลกอร์ได้กล่าวว่า ผมได้ลองบอกเรื่องราวเหล่านี้มาเป็นเวลาที่ยาวนานมากแล้ว และผมก็รู้สึกว่าผมล้มเหลวในการส่ง ข้อความที่พึง ตระหนักมาโดยตลอด ดังนั้นภาพยนตร์สารคดีชุดนี้นะครับได้ใช้คีย์โน้ตในการนำเสนอและมีการพากย์ประกอบการฉายสไลด์โดยอัลกอร์ได้นำเสนอถึงวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในส่วนต่างๆของโลก เขาได้พยากรณ์ถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปและหายนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดช่วงเวลาที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ถล่มทลายนะครับ เป็นภาพยนตร์ ที่เปิดตัวในนิวยอร์กและลอสแอนเจลิสนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันหก นะครับนับถึงวันนี้ก็ ยี่สิบ ปีนะครับ มาตรงกับเดือนพฤษภาพอดีนะครับ ซึ่งก็เป็นการเปิดตัวในวันหยุด Memorial Day นะครับ ทำรายได้เฉลี่ยนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ ภาพยนตร์ที่ทำรายได้รวมนะครับ ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มากกว่า สี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐจากทั่วโลก เป็นภาพยนตร์สารคดีที่ทำรายได้รวมสูงสุดเป็นอันดับ ห้า ของโลกนับจากช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ แล้วก็ มีเพลงนะครับ I Need to Wake Up นะครับ เป็นเพลง ประกอบภาพยนตร์นะครับ ได้รับรางวัลออสการ์นะครับ พร้อมกับภาพยนตร์เลยนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับที่ได้สู่สายตาชาวโลกนะครับหลายปีมาแล้วนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาพูดนะครับถึง ความหมายถึง inconvenient truth นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโยงนะครับไปเรื่องของการแปลนะครับ การแปลเรื่องของ translation การแปลที่ ข้ามวัฒนธรรมนะครับเป็นอย่างไร เพื่อที่จะให้ท่านนั้นฉุกคิดนะครับว่า เวลาเราพูดถึงเรื่องของการสื่อสาร ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งก็เป็นคำที่พูดกันติดปากก็คือ effective communication นั้น จริงๆ ถ้าเราไปเชื่อมโยงจุดนะครับจากประสบการณ์ของเราเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับเป็นคำพูดที่ไม่ยากนะครับ พูดอย่างไรนะครับให้เข้าหูคน พูดอย่างไรนะครับในการ negotiate ในการเจรจาต่อรองแล้วให้ประสบความสำเร็จนะครับ เหล่านี้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ ที่ไปที่มานะครับ กว่าจะมาเป็น effective communication นะครับ ก็ต้องมีความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ linguistic เรื่องของภาษาพอสมควรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าเราแปลคำว่า inconvenient truth เนี่ยนะครับ มาเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับ เป็นการแปลข้ามวัฒนธรรมนะครับนัยยะนะครับที่เราเอามาแปลนอกจากต่างที่บริบทแล้วนะครับ ในเทคนิคนะครับ หรือความสามารถในการแปลนั้น ก็จะทำให้ผู้ที่รับสารนะครับ อาจจะคิดไปต่างๆ นานา ทั้งจากการที่ผู้แปลนะครับ ในฐานะที่ผู้ส่งสารมีความตั้งใจนะครับ ที่จะสื่ออย่างไร และในขณะเดียวกันนะครับ พื้นฐานของผู้รับสารนั้นล้วนแล้วนะครับ ก็มีผล เพราะฉะนั้น เมื่อฝ่ายผู้ส่งสารผู้รับสารนะครับ ไม่สามารถที่จะปรับหรือจูนให้เข้ากันได้นะครับ effective communication ก็ไม่เกิดนะครับ มาลองดูนะครับ inconvenient truth นะครับคำว่า truth ไม่มีปัญหา เพราะว่าก็แปลว่าความจริงนะครับคำนี้ถ้าเรียกว่าเป็นความเข้าใจนะครับ ก็เหมือนเหมือนกัน แต่คำว่า inconvenient นะครับ ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ว่าถ้าแปลตามตัวเลยก็คือ ความไม่สะดวกนะครับ inconvenient ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราแปลนะครับ สักสี่ประโยคเนี่ย ท่านลองดูนะครับว่าความหมายนั้นต่างกันไหมนะครับ ความหมายที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราแปลว่าความจริง ที่ไม่มีใครอยากจะฟังนะครับ พอมาแปลอีกความหมายหนึ่งนะครับ ความจริง ที่ไม่มีใครอยากพูดถึงนะครับ อันที่สามนะครับ ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง สามคำแปลนี้นะครับ ก็แปลในมุมของผู้ฟัง แล้วก็ผู้พูดนะครับ แล้วผู้พูดนะครับ ก็มีดีกรีที่ต่างกัน ก็คือความจริงที่ไม่มีใครอยากพูดถึง กับความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงนะครับ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูความหมายนะครับ กลางๆที่ไม่มีทั้งผู้พูดและผู้ฟังนะครับ ไม่มีทั้งผู้ส่งสารผู้รับสารนะครับ ชัดเจนก็จะแปลว่าความจริงที่ยอมรับได้ยากนะครับ ตรงนี้มันก็กลางๆนะครับ ไม่ทราบว่าผู้พูด ยอมรับหรือผู้ฟังยอมรับนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับของเรื่องของการแปลภาษาที่จะแปลเป็นตัวอักษรก็ดีนะครับ หรือจะแปลเป็น การสื่อสารนะครับ จากภาษาหนึ่งเป็นภาษาหนึ่งด้วยการพูดนะครับก็ดี และยังไม่รวมถึงนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงบริบทนะครับว่าจะใช้ประโยคนี้เมื่อไหร่ แปลนะครับถ้าแปล ข้ามวัฒนธรรมนะครับก็ได้ถึงสี่ความหมายนะครับที่ผมลองพยายามแปลดูนะครับ และประกอบนะครับกับภาษาร่างกายสถานการณ์นะครับในขณะที่พูดนะครับด้วยใช้ วลีตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปถึง effective communication ได้นะครับก็มีด้วยตัวแปรมากมายเพราะฉะนั้นการสื่อสารนะครับก็คงต้องใช้ วิจารณญาณนะครับใช้ดุลพินิจ ในการที่จะฟังนะครับอย่างตั้งใจนะครับว่าการสื่อสารนะครับมีอะไรนะครับซ่อนอยู่ไหมนะครับถ้าเป็นข้อเขียนก็คงต้องดูนะครับทั้งเรื่องของ context เรื่องของ clue นะครับแล้วก็ต้องดูเรื่องของความหมายที่ซ่อนอยู่นะครับระหว่างบรรทัด ที่เราเรียกว่าเป็นข้อความที่อยู่ระหว่างบรรทัดหรือ between the line นะครับ เอาละครับก็มาเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของการแปล ทีนี้ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับเรื่องของ การที่เราจะสื่อสารนะครับคำว่าสื่อสารก็เป็นคำรวมนะครับจะเขียนสื่อสารจะพูดสื่อสารแล้วก็แล้วแต่นะครับ เราต้องเลือกใช้คำนะครับซึ่งถือเป็นตัวที่เชื่อมต่อนะครับประโยค words นะครับก็เป็นการที่จะ structure หรือทำให้ประโยคนั้นเกิดขึ้นนะครับมาเพื่อจะสื่อสารนั้น เขาก็มีหลักนะครับอยู่สี่ข้อ นะครับเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับแต่จะมาเชื่อมโยงอีกครั้งหนึ่งก็คืออันที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของ คำที่เราเลือกมาใช้กับสถานการณ์นั้นมันเหมาะสมหรือไม่ appropriate หรือไม่นะครับข้อที่หนึ่งนั้นก็ต้องมี precision แล้วก็ accurate accuracy นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยนะครับสองคำนี้ท่านอาจจะเห็นนัยยะที่ไม่ต่างกันมาก แต่ถ้ามาดูนะครับมาศึกษาจริงๆเนี่ยคำว่าคำที่มัน accurate นะครับแล้วก็คำที่มัน precise มันต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านดูตัวอย่างนะครับใน รูปรูปหนึ่งนะครับเป็น dartboard เป็นการปาเป้านะครับ แล้วก็จะอธิบายนะครับเป็นสี่กรณีเป็นสี่ scenario นะครับของการที่ปาลูกดอกชุดหนึ่ง ก็จะมีเรื่องของ accurate กับ precise นะครับ ถ้าท่านดูทั้งหมดนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับของการปาเป้าเนี่ยนะครับว่าถ้ามันตรงเป้านะครับแล้วก็ลงเป็นกลุ่มจากหลายๆดอกเนี่ยอย่างเงี้ยเป็น accurate ด้วยเป็น precision ด้วย แต่ถ้าเกิดไปรวมกลุ่มกันนะครับแต่นอกจุดศูนย์กลางนะครับแต่ทุกดอกที่ปาไปไปรวมอยู่ตรงนั้นนะครับ อย่างนี้เรียกว่า precise นะครับแต่ไม่ accurate นะครับ ก็ลองศึกษานะครับดูจากรูปเพราะฉะนั้นการที่ใช้คำนั้นนะครับหนึ่งต้องมี ความ accurate มี accuracy นะครับก็คือถูกต้องนะครับถูกต้อง ตาม ข้อเท็จจริง นะครับ ถูกต้องตามสถานการณ์ ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมความเชื่อนะครับ แต่ส่วน precision นะครับ แปลง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่า อยู่กับร่องกับรอยนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราปาถูกศูนย์กลางเป้านะครับ ในเรื่องที่ accurate ด้วย แล้วก็เข้าตรงจุดเดิมกันเสมอนะครับ ก็อยู่กับร่องกับรอยนะครับ ในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าปานะครับ หลุดเป้าไปแต่ไปรวมตรงนั้นหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่บอกว่าอาจจะไม่ถูกนะครับ ไม่ตรงเป้านะครับ ไม่พุ่งไปที่เป้า แต่ก็ทุกครั้งนะครับ ก็จะมารวมกันอยู่นะครับ ในจุดขอบของ dartboard นะครับ นี่ก็คือ precision นี่ก็คือการเลือกใช้คำ อันที่สองนะครับ ก็คือ comprehensibility นะครับ การสื่อสารนะครับ สุดท้ายแล้วมันจะ effective หรือไม่ effective นะครับ มันอยู่ที่ว่าการสื่อสารนั้นสร้างความเข้าใจนะครับ comprehensibility สามารถสร้างความเข้าใจได้หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็มาดูศัพท์นะครับว่าถ้าเราใช้คำถ้ามันไม่เหมาะสมมัน inappropriate ก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะใช้คำนะครับ เหมาะกับกลุ่มผู้ฟัง ศัพท์ที่ใช้ในกลุ่มนักวิชาการนะครับ ศัพท์ที่เป็นเอ่อ technical ศัพท์ที่เป็นเอ่อ jargon นะครับ อาจจะคุยกันนะครับในกลุ่มของวิชาชีพเดียวกัน ผมเคยยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเป็นแพทย์นะครับ เวลามา round ward รอบเตียงคนไข้ เวลามาวิเคราะห์วินิจฉัยโรคนะครับ เขาก็จะพูดกันด้วยภาษาแพทย์ แต่เมื่อได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ในการมาอธิบายนะครับ ผู้ป่วยญาติผู้ป่วยนะครับ ก็ต้องใช้ภาษาที่มันง่ายขึ้น แต่ความหมายไม่เปลี่ยนนะครับ นั้นถ้าแพทย์เอาภาษาแพทย์นะครับ มาอธิบายคนป่วย นี่แหละครับก็คือจะขาดคุณสมบัติในการสื่อสารที่ดีในข้อที่สองก็คือ comprehensibility นะครับ อันที่สามนะครับก็คือ international audiences นะครับ ถามว่าเกี่ยวอะไรนะครับ กับผู้ฟังนะครับ ที่เป็น audiences เนี่ย คนส่วนใหญ่นะครับ มาคิดว่าคนที่จบ การศึกษาสูงๆนะครับ จบด็อกเตอร์มานะครับ มักจะใช้ภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ เมื่อมีการสัมมนาหรือเสวนานะครับ ที่ผู้พูดนั้นเป็น ชาวต่างประเทศนะครับ ถ้าเราตั้งนะครับตั้งโจทย์ว่าผู้ที่ฟังนั้นนะครับ กลุ่มผู้ฟังนะครับที่เราดูที่ลงทะเบียนมา เป็นด็อกเตอร์นะครับ เป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะครับ แล้วเราก็ใช้ภาษาอังกฤษอย่างเต็มที่ในฐานะที่เราเป็นองค์ปาฐกนะครับ ปรากฏว่านะครับการสื่อสารนะครับ ตรงนี้ก็ fail เช่นเดียวกันนะครับ เพราะความจริงก็คือเป็น non-native audience นะครับ คนเหล่านี้แม้จะสามารถเข้าใจภาษาอังกฤษนะครับ แต่เขาเรียนภาษาอังกฤษด้วย ตานะครับเขาไม่ได้เรียนด้วยหู คนเหล่านี้นะครับที่เป็นนักวิชาการเป็น academician นะครับ ส่วนใหญ่นะครับไม่ได้บอกทั้งหมดนะครับก็จะเรียนภาษาจากการอ่าน textbook จากการที่อ่าน paper ต่างๆนะครับและโอกาสที่จะพูดคุยกันนะครับเป็นภาษาอังกฤษนั้นแทบจะเรียกว่าน้อยมากนะครับโดยเฉพาะคนที่เรียนอยู่ในประเทศนะครับ หรืออาจจะไปเรียนในประเทศที่ไม่ใช่เจ้าของภาษา เพราะฉะนั้นคลังศัพท์นะครับของคนเหล่านี้ก็จะเป็นศัพท์ที่เป็นภาษาเขียนนะครับมีความเป็น formality นะครับ ฉะนั้นถ้าผู้พูดนั้น ไปใช้ภาษาที่ native ใช้นะครับเป็น idioms เป็น two word verb ส่วนใหญ่นะครับก็จะสื่อสารไม่เข้าใจนะครับฉะนั้นก็เลยมีกฎว่านะครับต้องดูกลุ่มผู้ฟังนะครับถ้าเป็น international audience นะฮะก็คงต้องหลีกเลี่ยงอยู่นะครับอยู่สองประเภทนะครับก็คือหนึ่งเป็น uncommon word นะฮะก็คือคำที่ไม่ได้อยู่ในตำรา หายากนะครับใน พจนานุกรม อันที่สองนะครับก็คือ idiomatic expression นะครับก็คือการเทียบเคียงนะครับ ด้วยวัฒนธรรมนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ผมเคยยกตัวอย่างนะครับว่าเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนนะครับถ้าผู้ฟังนั้นเป็นคนไทยก็จะเข้าใจนะครับแต่ถ้าเรายกตัวอย่างนะครับว่าเราเอาถ่านหินไปขายที่เมืองนิวคาสเซิลนะครับ อย่างนี้เขาก็ไม่เข้าใจนะครับทั้งทั้งที่เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้อง เข้าใจนะครับว่าถ้ามีคนบอกว่า to bring coal to Newcastle เนี่ยนะครับความหมายก็เข้า ในลักษณะเดียวกันนะครับกับเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนนะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของโทนนะครับเรื่องของโทนนี่นะครับก็เป็นเรื่อง สำคัญนะครับ voice and tone นะครับ ฉะนั้นทั้งสี่ประการนี้นะครับก็จะเป็นคำที่ appropriate เป็นคำที่เหมาะสมหรือไม่ในการสื่อสารนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านดูคลิปอยู่คลิปนึงนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่เกี่ยวเรื่องของภาษานะครับแต่เป็นเรื่องของเนื้อหาที่สอดคล้องกันนะครับกับเรื่องของ inconvenient truth นะครับซึ่งก็ คุณอัลกอร์นะครับก็ ก่อนจะได้รับรางวัลโนเบลก็เป็นคนที่เดินทางไปทั่วโลกนะครับไปเก็บภาพต่างๆเพื่อที่จะสะท้อนนะครับให้เห็นถึง ภัยนะครับของ global warming แล้วก็ global warning นะครับที่จะเตือนชาวโลกนะครับให้หันมาดูนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องนี้นะครับ ก็เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะครับที่มีคุณเกรียงไกรนะครับท่านเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับก็ได้พูดถึงนะครับคลิปสั้นๆนะครับ ลองมาดูนะครับ
กรรมที่เรียกว่า บี ซี จี นะครับ
อืม
Bio Circular Green Economy ซึ่งอันนี้ก็เป็น
Circular
เรื่องของที่เป็นวาระแห่งชาติในปัจจุบันนี้อยู่ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เราบอกว่ามันเป็นนโยบายที่ดี นะครับ แล้วก็ฝากว่าไม่ว่าใครจะไปเป็นรัฐบาล จะต้องดำเนินการต่อนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ดำเนินการอย่างเดียวจะต้องดันให้สุดๆเลยนะครับโดยเฉพาะไบโอเนี่ยไบโอเทคเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดในภูมิภาคนี้
อืม
เหล่านี้เนี่ยเพราะว่าสิ่งที่เราห่วงเนี่ยก็คือว่า นโยบายบางครั้งเนี่ยของรัฐบาลที่ดีอยู่เนี่ยแต่รัฐบาลใหม่มาที่คนละขั้วเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาบทเรียนคือความไม่ต่อเนื่องยกเลิกเฉยเลย
อืม
นะครับแต่ว่าเนี่ยเป็นนโยบายที่ดีแล้วเรามองว่าตัวนี้เป็น
ค่ะ
game changer เป็นจุดแข็งของประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเดินต่อแล้วไม่ใช่เดินธรรมดาต้องสนับสนุนอย่างเต็มที่ ให้เกิดผลจริงนะครับ
ครับคุณเกรียงไกรก็ได้พูดถึง บี ซี จี นะครับก็คือ Bio Circular Green Economy นะครับซึ่งก็เป็นกระแสที่แรงมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงการประชุม เอเปก นะครับที่ผ่านมา ก็ได้ชูนะครับในเรื่องของ Bio Circular Green Economy นะครับว่าจะเป็นกระแสนะครับที่จะต้องมานะครับในโลกที่อยู่ในโลกาภิวัตน์ เป็นโลกที่ fully digitized นะครับเป็น digital disruption นะครับ ก็คือต้องมา ร่วมมือกันนะครับในเรื่องสิ่งแวดล้อม สาขาวิชานะครับที่อาจจะต้องมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับใน ยุคที่เป็น บี ซี จี ก็คือสาขา Biotech เรื่องของ Waste Management เรื่องของการ กำจัดขยะต่างๆนะครับซึ่งคุณเกรียงไกรก็ได้บอกนะครับว่าเป็นสิ่งที่จะต้อง ทำอย่างเอาจริงเอาจังนะครับแล้วถ้า มีการเปลี่ยนนะครับรัฐบาลนั้น นโยบายตัวนี้ต้องเป็นวาระแห่งชาติเป็นยุทธศาสตร์ชาติเป็น national strategy นะครับต้องทำต่อไปเพราะ บี ซี จี นั้นคุณเกรียงไกรใช้คำว่ามันจะเป็น game changer นะครับเป็นตัวที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้นะครับ ก็ จะต้องให้ความสนใจนะครับในทุกองค์คาพยพที่เกี่ยวข้องกับ บี ซี จี นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับจากการที่ได้ฟังคุณพิธานะครับนำเอา คำ inconvenient truth นะครับมาพูดในนัยยะของด้านการเมืองนะครับซึ่งเราไม่ไปแตะตรงนั้นแต่โยงมาให้ดูนะครับเรื่องของการแปลนะครับมาเป็นชื่อภาพยนตร์นะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับว่าแปลแล้ว คนละเรื่องเลยนะครับ เรื่องของการแปลภาพยนตร์ก็ต้องแปลให้ดูแล้วตื่นเต้นนะครับอยากเข้ามาชมเรื่องจริงช็อกโลก and inconvenient truth นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การนำ นัยยะนะครับความหมาย ใช้ในทาง politics แต่ถ้ามาใช้ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมในเรื่องของ global warming ในเรื่องของ global warning นะครับ ก็สามารถแปลนะครับได้ ในหลายๆมิติทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ฟังนะครับก็คงจะต้องมาดูบริบท ต้องมาดูเจตนาของผู้พูดและที่จะต้องสังเกตนะครับก็คือเรื่องของ ภาษาร่างกาย น้ำเสียง voice and tone ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราดูหนังสือนะครับแต่เราไม่ได้ฟังนะครับต้นฉบับที่พูด ถ้าเป็นการถอดนะครับโค้ดมาถอดเทปมาเนี่ย เราอาจจะเข้าใจนะครับไม่เหมือนกับเราไปฟังกับหู เพราะเราอ่านด้วยตาเฉยๆนะครับ เอาละครับก็เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่จะมาพูดให้พวกเราฟังกันนะครับว่าเวลาเรา ดูนะครับเรื่องราวอะไรนะครับ แล้วเราเอามาลองเชื่อมโยงลองมาคิดพิจารณานะครับตีโจทย์ให้แตกเพื่อจะได้เข้าใจนะครับบริบท ต้องเข้าใจความหมายนะครับสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องการสื่อผู้รับสารเองก็ต้องเข้าใจนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการนำเสนอต่อ ไม่งั้นนะครับต้นทางพูดอย่างกว่าจะไปถึงปลายทางนะครับข้อมูลบิดเบี้ยวไปหมดแล้วนะครับ สังคมก็จะมีความวุ่นวายนะครับเนื่องจากการสื่อสารนั้น มีความเห็นนะครับที่ไม่ได้รับการ ตรึกตรองก่อนนะครับ ฟังแป๊บเดียวนะครับที่บอกว่า take it for granted นะครับแล้วก็ เอาไปพูดเลยนะครับที่บอกว่าฟังยังไม่ได้สับนะครับพอจับเอาไปกระเดียด แล้วถ้าท่านเองเป็นคนที่มีอิทธิพลนะครับต่อสังคมเนี่ย แล้วท่านไม่ได้มาคิดให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับมันก็จะเกิดผลทางลบนะครับที่เป็น adverse consequences นะครับกับสังคมโดยรวมได้นะครับ คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับวันนี้นะครับก็นำเอาเรื่องดีๆนะครับมาเล่าให้พวกเราได้คิดนะครับ การที่ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ เป็นคำที่พูดกันนะครับจน คุ้นหูนะครับแต่การที่จะเป็นคนที่คิดเป็นวิเคราะห์และก็แยกแยะเป็นนะครับเชื่อมโยงไปกับเรื่องต่างๆอีกมากมายนะครับ แม้กระทั่งระบบการศึกษานะครับ ที่เราคงจะต้องให้น้ำหนักนะครับกับการเรียนการสอนนะครับและทดสอบเชิงอัตนัย มากกว่าการสอบเชิงปรนัยนะครับซึ่งจะทำให้เรามีคริติกรู้จักคิดวิเคราะห์วิจารณ์ได้นะครับ โลกใบนี้นะครับไม่ได้มีแค่ choice นะครับ A B C D นะครับจากการเรียนนะครับที่เราคิดว่านะครับมันมีให้เลือกแค่นั้นนะครับ เราต้องคิดว่าคำตอบนะครับที่มากกว่านั้นก็มีนะครับแต่ทำไมเราจะต้องโดนตีกรอบด้วย choice ที่มีให้เลือกอย่างจำกัดนะครับกับเรื่องนะครับที่อยู่ในโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับมันไม่ได้มีแค่ A B C D นะครับแล้วเรามาบอกว่าให้คิดนอกกรอบนะครับถ้าจะ think outside the box ได้นะครับ ก็ต้องปรับนะครับตั้งแต่ระบบการศึกษานะครับที่จะต้องเปลี่ยนมาเป็นระบบที่ เป็นการทำให้เราคิดเป็นนะครับที่เรียกว่าเป็น subjective base นะครับ ปรนัยก็คือ objective base มีคำตอบมีธงปักอยู่แล้วนะครับ ลองมาช่วยกันคิดนะครับแล้วถ้าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ในการศึกษานั้นลองเอาตรงนี้มาแล้วก็ผลักดันนะครับให้คนไทยนั้นคิดเป็นนะครับแล้วก็ฟังอย่างคิดวิเคราะห์แยกแยะได้นะครับเอาละครับพบกันใหม่คราวหน้า Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษาลาไปก่อนสวัสดีครับ
Educate one person, you can change a life. But if you educate many, you can change the world.